ราอูล เฟอร์นันเดสยอมรับรอบสุดท้ายเจ้าตัวร้องไห้ในหมวกกันน็อก สวัสดีครับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ควันหลงครับในศึก MotoGP ที่ออสเตรเลียนะครับ ล่าสุดเนี่ยคนที่ได้แชมป์สนามนี้ก็คือราอูล เฟอร์นันเดสซึ่งเป็นแชมป์ครั้งแรกของเจ้าตัวเลยครับ โดยหลังแข่งขันครับหลังจากเข้าเส้นชัยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ายอมรับว่ามันดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความฝันเลย เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเขาได้แชมป์สนามซึ่งเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ โดยราอูลเนี่ยปลดล็อกเลยครับทำเวลาได้ 39 นาที 49.571 วินาที แล้วก็เป็นแชมป์สนามแรกเจ้าตัวบอกว่าเอาจริงๆนะผมไม่อยากจะเชื่อเลย ตั้งแต่แข่งขันมาเนี่ยนะครับคู่แข่งหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะมาโกเบเซคีก็มีความเร็วมาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มีผลงานที่ดีในวันนี้ด้วย แต่ผมเองก็พยายามเต็มที่พยายามควบคุมไม่ให้เกิดความผิดพลาด แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมเนี่ยร้องไห้ในหมวกกันน็อกเลย เพราะผมรู้ตัวว่าผมกำลังจะเป็นแชมป์และคิดว่านี่คือความฝันที่ผมเนี่ยตั้งตารอมานานมากนะครับก็หลังจากที่มาร์ค มาเกสเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับแล้วก็ปิดเทอมนะฮะไม่ได้แข่งปีนี้เรียบร้อยเนี่ยก็เป็นโอกาสของนักขับหลายๆคนเลยครับโดยเฉพาะนักขับหน้าใหม่ที่อยากจะลุ้นขึ้นโพเดียมหรือว่าลุ้นแชมป์สนามบ้างเนี่ยก็เป็นราอูล เฟอร์นันเดสที่ได้แชมป์สนามที่ออสเตรเลียนี้ไปครองนะครับสัปดาห์หน้าพักไม่นานครับแข่งขันกันต่อเนื่องเลยที่มาเลเซียที่เซปังก็เดี๋ยวรอเชียร์นักขับกันต่อได้นะฮะโดยเฉพาะคู่หู BK8 เกซินี่อย่างเฟบินอัลเดเกรแล้วก็อเล็กมาเกสนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้ครับแล้วถ้าอยากได้ข่าวสารในวงการมอเตอร์สปอร์ตเพิ่มเติมครับอย่าลืมครับลิงก์ที่หน้า bio นะจ๊ะ